สวัสดีค่ะ พบกับครูเล็กในวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยที่ 1 เรื่องการออกแบบและการเขียนอัลกอริทึม จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอธิบายลักษณะของอัลกอริทึมได้ 2. นักเรียนออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึม ภาษาธรรมชาติ และแนวคิดเชิงนามธรรมได้ 3. นักเรียนยกตัวอย่างการใช้อัลกอริทึม ภาษาธรรมชาติ และแนวคิดเชิงนามธรรมเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ สำหรับขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมในสาขาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ คือชุดคำสั่งที่ใช้แก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใช้ในการคำนวณเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์ เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน ความหมายของอัลกอริทึมหมายถึงขั้นตอนหรือลำดับการประมวลผลในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ผู้พัฒนาโปรแกรมเห็นขั้นตอนการเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น คุณสมบัติของอัลกอริทึม 1. มีความถูกต้อง 2. ใช้เวลาน้อย 3. สั้นกระชับ 4. ใช้หน่วยความจำน้อย 5. มีความยืดหยุ่น 6. ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ค่ะสำหรับภาษาธรรมชาติก็คือรูปแบบที่มนุษย์เข้าใจ เป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์ เชื้อชาติ เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ดังนั้นการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติก็คือการเขียนบรรยายขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมโดยใช้ภาษามนุษย์ เพื่ออธิบายถึงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม ตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ แสดงขั้นตอนการซักผ้า เริ่มต้น 1. นำน้ำใส่กะละมัง 2. ละลายผงซักฟอก 3. แช่ผ้า 15 นาที 4. ลงมือซักผ้า 5. ซักผ้าด้วยน้ำเปล่า 6. แช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม 15 นาที 7. บิดผ้าขึ้นตากแดด และสิ้นสุดการทำงานค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะ ง่ายต่อการเขียนบรรยาย เนื่องจากใช้ภาษาพูดที่ผู้เขียนอัลกอริทึมคุ้นเคยอยู่แล้ว ดังนั้นจึงง่ายต่อการเขียนบรรยาย ส่วนข้อเสียนั้น ลักษณะการเขียนรูปแบบของการบรรยายทำให้ขอบเขตการบรรยายมากเกินไป ยืดเยื้อเกินไป ยากต่อการทำความเข้าใจ ยากในการตรวจสอบความถูกต้อง และยากต่อการเขียนโปรแกรมค่ะ ค่ะตัวอย่างนี้เป็นการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ แสดงขั้นตอนคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ และแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับโจทย์ว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาอะไรคะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องไปหาสูตรกันว่าสูตรในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไร นั่นก็คือกว้างคูณยาวนั่นเอง และโจทย์ได้ระบุว่าต้องรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ ข้อมูลอะไรบ้างคะที่เราต้องรับทางแป้นพิมพ์ ก็คือความกว้างกับความยาวใช่ไหมคะ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ ผลลัพธ์นั่นก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราคำนวณได้นั่นเองค่ะ การเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ แสดงขั้นตอนคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า จึงมีลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ เริ่มต้น 1. รับค่าความกว้างทางแป้นพิมพ์ 2. รับค่าความยาวทางแป้นพิมพ์ 3. คำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม เท่ากับกว้างคูณยาว 4. แสดงพื้นที่สี่เหลี่ยมที่คำนวณได้ออกทางจอภาพ สิ้นสุดการทำงานค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดส่งท้ายในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนใช้แนวคิดเชิงนามธรรม วิเคราะห์องค์ประกอบในภาพ และออกแบบอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติในการข้ามแม่น้ำของเชอร์ล็อก โดยเขาจะต้องนำสิ่งของ 3 สิ่งข้ามไปอีกฝั่งให้สำเร็จ ซึ่งสิ่งของนั้นก็จะมีสุนัข กระเป๋า และนก โดยมีเงื่อนไขว่าในการข้ามฟากแต่ละครั้ง จะต้องมีคนพาย1คนและของอีก1สิ่ง ซึ่งของนั้นจะเป็นสัตว์หรือสิ่งของก็ได้ โดยมีเงื่อนไขว่า ในการข้ามฝั่งนั้น เราจะไม่ทิ้งกระเป๋าไว้กับสุนัข เพราะสุนัขจะกัดกระเป๋า และจะไม่ทิ้งนกไว้กับกระเป๋า เพราะจะทำให้นกอึใส่กระเป๋านะคะ ดังนั้นนักเรียนลองเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ เพื่อให้เชอร์ล็อกสามารถนำของ3สิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งภายใต้เงื่อนไขโจทย์กำหนดให้ได้นะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ